สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับที่ปรึกษาการขายระเริงนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ Next Gen Ranger XLT นะครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ก็จะมีส่วนลด เก้าหมื่น บาทเลยนะครับสำหรับรถคันนี้ คือรถคันนี้จะเป็นรถ display นะครับ รถโชว์ในโชว์รูมนะครับ คันนี้คันเดียวเท่านั้นนะครับ ส่วนลดจัดเต็มๆเลยครับผม ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะเอาเป็นส่วนลดเลยหรือว่าจะเอาเป็นเงินช่วยดาวน์ก็ได้นะครับ หรือว่าจะจัดเป็นชุดแต่งเต็มก็ได้นะครับสำหรับโปรนี้ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ช่วยทุกคันดันทุกเคสนะครับสำหรับเรื่องไฟแนนซ์ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรอบๆคันแล้วก็ภายในกันนะครับ ว่าจะหรูหราหล่อดุดันแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
สำหรับเจ้าตัว Next Gen Ranger XLT คันนี้นะครับ มาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี นะครับ มีไฟ Daylight นะครับ เป็นรูปตัว C นะครับ พร้อมไฟตัดหมอกนะครับสำหรับราคาค่าตัวตัวนี้ก็จะอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ มาพร้อมกับล้อแม็กกับยางขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกับกุญแจ keyless นะครับ ตัวนี้รองรับการสตาร์ทรถนะครับ ดับเครื่องเปิดปิดแอร์นะครับ ล็อกรถปลดล็อกผ่านมือถือได้นะครับ โดยผ่านแอป Ford Pass นะครับ ตัวนี้รองรับ Android Auto และ Apple CarPlay ได้ด้วยนะครับสำหรับภายในนะครับ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ปุ่ม Push Start นะครับ ไฟหน้าที่ปัดน้ำฝนแบบออโต้นะครับ ได้หน้าจอขนาดใหญ่นะครับ จอกลางขนาด สิบ นิ้วเลยนะครับ หน้าปัดดิจิตอลขนาด แปด นิ้วนะครับ มีที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายนะครับ เกียร์ออโต้ หก สปีดนะครับผมสำหรับด้านหลังนะครับ ตัวนี้ก็ให้แอร์มาแล้วนะครับ แอร์ด้านหลังนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ นั่งสะดวกสบายครับ เดินทางไกลๆครับผมไม่เมื่อยแน่นอนครับ
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สามารถทักเข้ามาหาผมได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ หนึ่ง นะครับ หรือว่าทักเข้ามาในเพจส่วนตัวของผมนะครับ Ford เชียงราย by ระเริงนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษากับลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมไม่ใช่เซลล์นะครับ ผมไม่ใช่พนักงานขายนะครับ แต่ผมคือที่ปรึกษาการขายสำหรับคุณครับผม สวัสดีครับ